พยสถานแห่งนี้ ก็ละลานไปด้วยการฟ้อนรำขับร้อง ประโคมดนตรีอันเป็นทิพย์ ที่มีความไพเราะเสนาะส่ง เป็นที่น่าสนุกสนานคลื้นเคลง พระเจ้าเนมิราช ได้ทอดพระเนตรเห็นดังนั้น ก็ทรงเกิดปีติปราโมทย์ยิ่งนัก เพราะเสียงทิพย์เหล่านี้ พระองค์ไม่เคยสดับที่ไหนมาก่อนเลย จึงได้ตรัสถามมาตลีเทพสารถีว่า ท่านมาตลี ก็เทพบุตรเหล่านี้ล่ะ ครั้งเป็นมนุษย์ พวกเขาได้ทำบุญอันใดไว้ จึงได้มาเสวยทิพยสมบัติร่วมกันเช่นนี้ มาตลีเทพสารถีจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระจอมประชา ในอดีตชาติ เทพบุตรเหล่านี้ก็เป็นมนุษย์ เป็นอุบาสกผู้มีศีล ได้สร้างอารามบ่อน้ำสระน้ำและสะพาน ได้ปฏิบัติบำรุงพระอรหันต์โดยเคารพ คือได้ถวายจีวร อาหารบิณฑบาต คิลานปัจจัย และเสนาสนะ เป็นผู้ซื่อสัตย์ มีใจเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ทั้งได้รักษาอุโบสถศีลทุกวันพระประจำปัก เป็นผู้สำรวมในศีล งดเว้นจากบาป และยินดีในการบริจาคทาน ละจากร่างมนุษย์แล้ว จึงได้มาเป็นสหายแห่งเทวดา ดังที่ปรากฏอยู่ในสายพระเนตรในขณะนี้ เวชยันตรถ นำเสด็จพระเจ้าเนมิราชมาถึงวิมานหลังต่อมา เป็นวิมานแก้วผลึก ที่ประดับด้วยยอดมากมาย ดารดาษด้วยป่าไม้ทิพย์ ที่ปกคลุมด้วยบุปชาตินานาชนิด แวดล้อมด้วยสระน้ำที่มีน้ำใสสะอาด เจื้อยแจ้วไปด้วยเสียงทิพย์ของหมู่วิหกนานาพันธุ์ มีหมู่นางเทพอัปสรแวดล้อม ได้ทรงทราบจากมาตลีเทพสารถีว่า เทพบุตรผู้เป็นเจ้าของวิมานนั้น ในครั้งเป็นมนุษย์ ได้เกิดเป็นคฤหบดี ในมิถิลานคร เป็นทานบดีใหญ่ ได้สร้างอารามบ่อน้ำสระน้ำ และทำสะพาน ได้ปรนนิบัติพระอรหันต์ โดยได้ถวายจีวร อาหารบิณฑบาต กิลานเภสัช และเสนาสนะ มีใจซื่อตรง เลื่อมใสในพระรัตนตรัย เป็นผู้รักษาอุโบสถศีลทุกวันพระประจำปัก ถึงพร้อมด้วยศีล งดเว้นจากบาปอกุศล และยินดีในการบริจาคทาน ละร่างมนุษย์นั้นแล้ว ก็ได้มาบันเทิงณวิมานแห่งนี้ พระเจ้าเนมิราช ทรงมีความอิ่มเอมเบิกบานพระหฤทัยอย่างยิ่ง ชื่นชมวิมานต่างๆมิรู้เบื่อ ทุกวิมาน ล้วนนำมาซึ่งความหรรษาพระหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเทวรถมาถึงวิมานทองอีกหลังหนึ่ง ที่ดาษดื่นไปด้วยดอกไม้ทิพย์มากยิ่งกว่าวิมานก่อนๆสมบูรณ์ด้วยสุธาโพธอันเป็นทิพย์ ตระการตาไปด้วยหมู่นางเทพอัปสร ที่ฟ้อนรำขับกล่อม ผลไม้ทิพย์เล่า ก็ออกผลให้เจ้าของวิมานหวานชื่น ทั้งดกดื่นอยู่เต็มต้นตลอดกาลไม่เปลี่ยนแปลง พระเจ้าเนมิราช ก็ได้ตรัสถามถึงเหตุเกิดแห่งสมบัติในวิมานนี้อีกว่า โอ้ท่านมาตลี ก็วิมานหลังนี้ล่ะ ทำไมจึงเป็นทองอร่ามตา เทพบุตรเจ้าของวิมาน ทำบุญพิเศษอะไรมาเล่า จึงได้มาเสวยทิพยสมบัติที่ประณีตถึงเพียงนี้ มาตลีก็ได้กราบทูลแด่พระองค์ว่า ข้าแต่พระจอมประชา กุศลกรรมของเจ้าของวิมานหลังนี้ ก็คล้ายกับวิมานหลังก่อน คือเทพบุตรผู้เป็นเจ้าของนั้น ในอดีตได้เป็นคฤหบดี ประจำอยู่ณกรุงมิถิลา ได้สร้างบ่อน้ำ อาราม สระน้ำและสะพาน ปฏิบัติบำรุงพระอรหันต์โดยเคารพ อีกทั้งได้ถวายจีวร อาหารบิณฑบาต คิลานปัจจัย และเสนาสนะด้วย ทั้งใจที่เปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใส รวมถึงได้รักษาอุโบสถศีลในวันพระประจำปัก ของทุกๆปักอีกด้วย แต่เขาทำอย่างประณีต ทำด้วยใจที่ประณีตกว่า จึงได้มาเป็นเจ้าของวิมานอันเลอค่าหลังนี้พระเจ้าค่ะ พระเจ้าเนมิราช ทรงมีพระหฤทัยที่แสนจะเบิกบาน ประทับบนทิพยานที่โลดแล่นดังใจปรารถนา ได้เสด็จมาถึงวิมานทองที่มีรัศมีฉาบทา เหมือนดวงอาทิตย์อ่อนๆ ที่กำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้าในยามเช้าตรู่ งดงามตระการด้วยสมบัติอันเป็นทิพย์ ที่มากมายสุดจะประมาณค่าได้ มาตลีเทพบุตร ได้กราบทูลประกอบการนำชมว่า ข้าแต่พระจอมประชา เทพบุตรเจ้าของวิมานนี้ ในอดีตได้เป็นคฤหบดีในกรุงสาวัตถี ท่านได้ถวายข้าวปลาอาหารแด่ภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลกอยู่เป็นประจำได้บริจาคเงินเพื่อสร้างที่พักสงฆ์ ถวายจีวร คิลานปัจจัย และเสนาสนะ แด่ภิกษุสงฆ์ผู้เป็นอาคันตุกะ ที่ได้เดินทางมาพักแรมณอารามที่ตัวเองได้สร้างไว้ ส่วนในวันพระของทุกปัก ก็ได้รักษาอุโบสถศีลกระทั่งสิ้นอายุไข ละจากโลกมนุษย์แล้ว จึงมาบันเทิงอยู่ในวิมานหลังนี้พระเจ้าค่ะ พระเจ้าเนมิราช ได้สดับคำถวายรายงาน ก็ทรงเบิกบานพระหฤทัย อัศจรรย์ในผลบุญที่ได้ทรงเห็น ย้อนกลับมาที่ท้าวสักกะจอมเทพราชัน ทรงรอคอยอยู่อีกเนิ่นนาน ก็ยังไม่ปรากฏเทวรถ ที่ไปรับพระเจ้าเนมิราช ทรงสงสัยอยู่ว่า ทำไมมาตลีถึงได้ชักช้าเสียเวลานัก ทั้งเหล่าทวยเทพก็รอคอยการเสด็จมา ของพระเจ้าเนมิราช อย่างใจจดใจจ่อ จึงทรงส่งเทพบุตรผู้ว่องไวอีกองค์หนึ่ง ให้รีบไปตามมาตลีมาโดยด่วน น้อมรับเทพบัญชาแล้ว เทพบุตรองค์นั้น ก็ด่วนไปแจ้งแก่มาตลีในทันที มาตลีเทพสารถีคิดว่า เราจะชักช้าไม่ได้อีกแล้ว จึงใช้เทวานุภาพของตน บันดาลให้พระเจ้าเนมิราช ทอดพระเนตรเห็นวิมานต่างๆพร้อมกัน